เลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังเวโส ทะเย
สาธุ
โอ้เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็เมื่อคืนนี้ ไปแอดมิดสัก อยู่ศิริราชสักหลายวัน ไปทั้งส่องกล้องไปทั้ง MRI ไปทั้งเอ็กซเรย์ คอมพิวเตอร์ สารพัดอย่างหมอก็เจาะเอาละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอ้ตาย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  ไปส่องกล้องก็ไปเจอเนื้องอก ก็ไปตัดออกไปตรวจห้องแลบ เพราะว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งผลยิ่งออกมา แต่หมอก็ว่าถ้าดูคร่าวๆดูด้วยสายตาดูด้วยคร่าวๆก็ไม่น่าจะเป็นเนื้อร้าย แต่ถ้าปล่อยไว้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อร้าย ก็ว่ากันแบบนั้นเอาก็ดูแลรักษากันไป รถยนต์มันทำมาด้วยเหล็กแท้ๆ 10-20 ปีก็วิ่งเข้าอู่กันเอือทึกคึกโครมแล้ว ไอ้นี่เนื้อหนังเอ็นกระดูก มันใช้มาตั้ง75 ปีมันจะไม่วิ่งเข้าอู่บ้านได้เลย เพราะนั่นก็เป็นของธรรมดา มันท่านบอกว่าภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระ เป็นภาระให้เราต้องบริหารต้องเยียวยาดูแลรักษา เอามันยังดูแลรักษาได้ซ่อมแซมได้เราก็ดูแลรักษาไปซ่อมแซมไป ถ้าถึงวันที่มันไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วเราก็คืนเจ้าของเดิมเข้าไปคือดินน้ำลมไฟเท่านั้นมันก็จบมันก็มีเท่านี้เอง เมื่อยังอยู่กับธาตุขันธ์ร่างกายมันก็มีหน้าที่อย่างนี้แหละ พอดูแลกันได้เราก็ดูแลกันไปถ้าไม่สามารถดูแลกันได้แล้วเราก็คืนเจ้าของเข้าไปก็เท่านั้นแหละเหมือนบ้านที่เรามาเช่าเขาอยู่ มาอาศัยบ้านเขาอยู่ ในขณะที่เรามาอาศัยบ้านเขาอยู่แม้ไม่ใช่บ้านของเราก็ตามเนี่ย แต่เราเป็นผู้อยู่ผู้อาศัยถ้ามันรั่ว มันหลังคามันแตก ฝามันร้าวอะไรก็เราก็มีหน้าที่ซ่อมแซมมันไปซ่อมแซมมันไปถึงแม้มันไม่ใช่ของเราก็ตามเดี๋ยวเรามาอาศัยอยู่ถ้าเราไม่ซ่อมแซมแดดออกมันถูกใครล่ะก็ถูกเราผู้อยู่อาศัยนั่นแหละ ฝนตกมันถูกใครล่ะมันก็มาถูกเราแหละผู้อยู่อาศัยมันไม่เดือดร้อนเจ้าของบ้านเขาด้วยมันเดือดร้อนเราผู้มาอาศัยเขาอยู่ เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นหน้าที่ของเรามาซ่อมแซมเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปเพื่อให้เราได้อยู่ได้อาศัยได้สะดวก พอถึงวันที่เจ้าของเขามาทวงคืนเราก็คืนเข้าไป แต่ในขณะที่เรามาอาศัยบ้านเขาอยู่ละเราก็อย่าไปประมาทนอนใจเรามีโอกาสที่จะสะสมทรัพย์เราก็รีบสะสมทรัพย์ไว้เพื่อเราจะไปหาบ้านใหม่ที่ดีกว่าบ้านเก่า เราก็สะสมไว้สะสมไว้ ท่านจึงว่าบุเบกตะบุญญาตาเอตัมมังคลุมิตมังการสั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดการสั่งสมบุญไว้ก็คือการสั่งสมทรัพย์ของเรานั่นเอง เหมือนกับชีวิตที่เราดำเนินชีวิตไปนี่แหละอยู่ทั้งโลกของเราเนี่ยแหละเราก็มีหน้าที่ที่ต้องสั่งสมทรัพย์แสวงหาทรัพย์ มาเพราะเราชีวิตของเราไปอยู่อีกยาวนานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เราจะอยู่อีก40-50เลยปี หรือกี่ปีก็แล้วแต่เราอยู่ไปอีกยาวนานขนาดไหนหรือเราอยู่ไปได้อีกแค่ 2-3 วันก็ตามเถอะเราก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ต้องจ่าย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องสั่งสมทรัพย์ไว้ เพื่อวันข้างหน้าเราจะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครเขาเราอาศัยปีแข้งของตัวเราเองนั่นแหละตามหลักธรรมท่านก็บอกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราก็หมั่นสะสมไว้หมั่นสะสมไว้เพื่อเป็นหลักประกันในการกินอยู่ใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของพวกเรา นี่เมื่อเรามีเป็นหลักประกันในชีวิตของเราแล้วเราดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานกี่ปีก็ตามเราก็ไม่มีปริโภทความกังวลว่าเอ้ยเราจะมีอยู่มีกินไม่น้อเราจะมีใช้มีจ่ายไม่น้อเราจะไปนั่นเราจะไปนี่เราจะทำไงได้เราจะพอมีใช้มีจ่ายหรือไม่อะไรอะไรเนี่ยแหละด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจของเราเราก็รีบเร่งสะสมไว้แสวงหามาตั้งแต่เรายังแข็งแรงยังสมบูรณ์ว่าอยู่อย่างนี้แหละในขณะเดียวกันเราไม่ได้มีแต่ร่างกายอย่างเดียวเรามีจิตใจมาด้วย ในขณะนี้เรือกายก็เหมือนกับบ้านที่เราเข้ามาอยู่มาอาศัยเขานั่นแหละ เรามาอยู่มาอาศัยเขาก็คือร่างกายอันนี้แหละในขณะที่เรามาอยู่มาอาศัยเขาเนี่ย มันพอจะซ่อมแซมยังไงเราก็ซ่อมแซมไปตามหลักภาระหาเวปจักขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระเราเยียวยาซ่อมแซมพอจะไปหาโรงหมอก็ไป พอจะกินอยู่กินยาก็ไป พอจะกินข้าวกินน้ำก็กินไปพอจะนุ่งห่มอะไรต่ออะไรก็นุ่งห่มไปพอจะออกกำลังเราก็ออกกำลังไปอะไรต่ออะไรไปเนี่ยเป็นภาระที่เราดูแลเขาแต่ในขณะที่เราดูแลเขาเราก็อย่านอนใจรีบเร่งเอาเขาเนี่ยแหละมาเป็นประโยชน์เพราะเรามีเครื่องมืออะไรที่จะประเสริฐที่สุดในโลกนี้ก็ไม่มีเกินร่างกายอันนี้แหละร่างกายอันนี้แหละเป็นเครื่องมืออันประเสริฐถ้าหมดเครื่องมืออันนี้แหละเราจะไปทำอะไรได้ เราจะไปทำงานทำการหาเงินหาทองก็ไม่ได้เราจะไปเดินจงกรมนั่งภาวนาก็ไม่ได้เราจะไป สร้างทานบารมีก็ไม่ได้เราจะไปรักษาศีลก็ไม่ได้ แต่ในขณะนี้แหละเรามีอย่างสมบูรณ์มีเครื่องมืออันประเสริฐเราก็รีบเร่งเอาเครื่องมือนั่นแหละมา มาสร้างเป็นอริยทรัพย์ขึ้นมาอริยทรัพย์คือทรัพย์เป็นประเสริฐจะเป็นทรัพย์ถาวรของเรา ก็คือหมั่นรีบเร่งหมั่นขวนขวายสร้างในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อเราสร้างบุญสร้างกุศลแล้วทั้งภายนอกและภายในมันรวมอยู่ที่จิตที่ใจของเราไม่สาบสูญไปไหนอย่างแน่นอนแหละ แม้เราจะสละทรัพย์สละเงินทองสละวัตถุสิ่งของออกไปเป็นบุญเป็นกุศล ทรัพย์ทั้งหลายมันหมดไปหมดไปก็ตามแต่มันไม่หมดไปแบบสาบสูญไปไหนหากไปรวมอยู่ในจิตในใจของเราเหมือนกับที่เราไปใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้เนี่ยแหละ ใส่ปุ๋ยเข้าไปเท่าไหร่รดน้ำลงไปเท่าไหร่มันหมดไปหมดไปแต่มันไม่หมดสาบสูญไปไหนนี่หากมันไปซ่อนอยู่ในต้นไม้เนี่ยแหละไปรวมอยู่ในต้นไม้พอถึงวันดีคืนดีควรต่อการแตกดอกแตกผลมันก็แตกดอกแตกผลมาเป็นลูกเป็นผลให้เราได้ชื่นอกชื่นใจไม่ว่าจะไปปลูกใส่ปุ๋ยลงไปในต้นทุเรียนต้นเงาะต้นมะม่วงต้นอะไรมันก็ออกลูกมาเป็นเงาะเป็นทุเรียนเป็นมะม่วงให้เราได้กินอิ่มหนำสำราญได้ชื่นอกชื่นใจนั่นแหละนะนี่แหละบุญอันนี้แหละพวกเราอย่าพากันนอนใจโดยเฉพาะจิตใจของเราเราต้องพากันตั้งใจที่จะอบรมมันให้ดีเพราะจิตใจที่ไม่ได้รับการอบรมมันจะคอยจูงเราไปในทางต่ำเสมอนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ใต้อำนาจของกิเลสความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหา มันก็จูงเราลงไปในทางต่ำอยู่เสมอพอลงไปใน เราตามมันลงไปในทางต่ำแล้ว มันก็สร้างหนี้สร้างสินมาสร้างพิษสร้างโทษสร้างภัยขึ้นมาไอ้หนี้สินเมพิษโทษภัยจากความชั่วเนี่ยมันจะกดถ่วงเราให้จมลงจมลงไป แต่เนี่ยแหละถ้าเราไม่ประมาทไม่นอนใจเราก็รีบเร่งรักษาศีลให้ดีศีลอยู่ที่กายวาจาของเราให้บริสุทธิ์อย่าให้ไปสร้างโทษ ต่างๆทั้งหลายขึ้นมา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วการใช้กายใช้วาจาของเราออกไปมันก็มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์เพราะช่วยด้วยอำนาจของธรรมจากนั้นจิตใจของเราเราก็หมั่นอบรมด้วยจิตตภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เอาพุทโธไปด้วยแบกพุทโธไปด้วยแบกอยู่ภายในจิตในใจนั่นแหละไม่ได้แบกบนบ่าไหล่เพราะฉะนั้นมันไม่หนักหรอกแบกพุทโธ ไม่เหมือนไปแบกสิ่งของวัตถุอะไรต่ออะไรมันหนักแต่นี่เราแบกพุทโธไปด้วยขึ้นรถเราก็แบกขึ้นไปบนรถ ไปเรือเราก็แบกลงไปในเรือ อยู่ในบ้านก็แบกไว้อยู่ในวัดก็แบกไว้อยู่ในป่าในเมืองก็แบกมันไว้แบกด้วย การบริกรรม บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเมื่อเรามีโอกาสว่างจากภาระหน้าที่อะไรเราก็นั่งหลับตาพุทโธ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 ไปเรื่อย ทำ5 นาที10 นาที 2-3 นาทีก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเลย เราก็ทำไปเรื่อยบริกรรมไปเรื่อยจนไปกระทั่งเป็นคุ้นเคยเป็นจริตนิสัยของเรามีความคุ้นเคยในการบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ที่ไหนก็บริกรรมไปได้ไปที่ไหนก็บริกรรมไปได้ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ แม้เราจะนั่งไม่ได้ยืนไม่ได้เดินไม่ได้แต่เรายังนอนได้เลยนะนอนได้เราก็นอนบริกรรมไปพุทโธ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 ให้มีความคุ้นเคยกับพุทโธให้มากที่สุด ตื่นนอนมาปุ๊บปุ๊บรู้สึกตัวมาพุทโธพุทโธอยู่กับความรู้สึกของเรา มันแนบสนิทอยู่อย่างนั้น ตื่นนอนรู้สึกตัวตื่นปุ๊บพุทโธพุทโธอยู่ในความรู้สึกของเราแล้ว พอเป็นอย่างนี้แล้วจิตที่มันเคยฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์จากความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาอยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จิตก็มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้วจนกระทั่งถึงที่สุดจิตมีความสงบรวมตัวนัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่แหละจะสว่างจ้ายืนยันขึ้นมาด้วยตัวของเราเองไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกโอ้ยความสุขนั่นเป็นความสงบนั่นเป็นความสุขที่ประเสริฐที่สุดเหนือเรื่องความสุขอื่นไม่เนี่ยไม่ต้องไปคอยให้คนอื่นมาบอกแต่เราเนี่ยสัมผัสด้วยตัวเราเองถ้าเราสัมผัสด้วยตัวเราเองแล้วคำว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นแหละจากนั้นก็ดำเนินการบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม ก็มีความเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเดินทางด้านวิปัสสนาคือด้านปัญญาพิจารณาไต่ตองแยกแยะปล่อยวางลงปล่อยวางลงจิตใจนับวันจะยกตัวเองขึ้นมาเป็นอิสระจากความเป็นข้าทาสของกิเลสมายาวนานเหลือเกินแล้วจากการแบกด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมายาวนานหลายภพหลายชาติแล้วก็เริ่มเบาขึ้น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 เรื่อยๆไปนั่นแหละจนกระทั่งหมดสิ้นถึงซึ่งความบริสุทธิ์นั่นแหละจุดมุ่งหมายของเรา เพราะฉะนั้นอ้าวพวกเราอย่าพาประมาทนอนใจเด้อยังอยู่กับกายอันนี้ยังมีกายอันนี้เป็นเครื่องมืออันประเสริฐของเรารีบเร่งใช้กายนี้แหละถึงเวลาจะซ่อมแล้วก็ซ่อมมันไป ซ่อมมันไปตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุตามผลเนี่ยแต่อย่าไปวิตกวิจารณ์กับมัน อย่าไปกุ้มอกกุ้มใจกับมันทำไมจะต้องเป็นฉันทำไมจะต้องเป็นฉันทำไมจะต้องมาป่วยอย่างนั้นทำไมจะต้องมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนนั่นแหละท่านจึงบอกว่า พอเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ได้ความแก่ความเจ็บความตายมาเหมือนกันทุกคนแหละมันไม่ใช่เฉพาะเราหรือเฉพาะเขาเท่านั้นนะมันเป็นด้วยกันทุกคนเมื่อมันเข้ามาเยือนเราเราก็มีหน้าที่บริหารมันไปดูแลมันไปอย่าไปคิดล่วงหน้าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้แล้ววิตกวิจารณ์กังวลไอ้อันนั้นอันนี้มันไม่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อเราหรอก เป็นที่สิ่งที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อเราก็คือการดูแลรักษามันไปเยียวยาบริหารมันไปด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจ แล้วจากนั้นก็รีบเร่งเอามันมาใช้ประโยชน์ ให้มากที่สุดใช้ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ดังในปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าขยวยะธรรมาสังขาราปมาเดนะสัมปาเดถะเนี่ย ท่านบอกเตือนเลยเตือนก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานไปเป็นคำพูดครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเลย ท่านบอกว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาสังขารก็คือธาตุขันธ์ร่างกายของเรานี่แหละตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าถึงศีรษะเนี่ย มันเสื่อมไปมันเสื่อมไปเราหลับอยู่มันก็เสื่อมเราตื่นอยู่มันก็เสื่อม มันเสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็คือเสื่อมสิ้นไปนี่แหละเป็นด้วยการทุกกายเนี่ยแหละทุกเรือนกายเนี่ยเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ หลีกนี้ไม่พ้นจากภาษิตนี้หรอก ยังไงเมื่อก็สักวันหนึ่งมันก็เสื่อมสิ้นไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละและไอ้คนใหม่มันก็มานั่งแทนเราอยู่อย่างนี้แหละขณะนี้เรานั่งอยู่ในศาลาวัดป่าบ้านตาดต่อไปคนใหม่เขาก็มานั่งแทนเราก็เป็นอยู่อย่างนี้หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แต่ก่อนที่มันจะเสื่อมสิ้นไปเนี่ยให้เรารีบเร่งเอามันมาสร้างคุณสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทถ้าพวกเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากเรือนกายอันนี้โดยนำมันมาเป็นเครื่องมือสร้างคุณสร้างประโยชน์เพื่อนำพาเราไปสู่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ